ตอนนี้เราอยู่ที่ AdelaideShow สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ LitLife วันนี้คุณแม่จะพาไปเที่ยวงานเทศกาลประจำปีของเมือง Adelaide นะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปก็ต้อง รอแม่ก่อนนะฮะ
More moments later.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ข้ามก็ไม่รอกัน เดี๋ยวพากันไปรถชนนะละ ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปนะครับ จากบ้านประมาณ1กิโล2กิโล งาน AdelaideShow ก็จะเป็นงานเหมือนงานเทศกาลประจำปีนะครับของเมือง
มีชิงช้าสวรรค์ด้วย
เป็นเหมือนงานประจำปีของเมืองนี้นะครับ ก็เหมือนงานฤดูหนาวบ้านเรา มั้งก็จะมีอะไรมากมายผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไร เดี๋ยวเราเดินกันไปก่อนนะครับไปพระอาทิตย์กำลังจะตกแล้วทุกคนดูสิเรากำลังเข้าสู่ความหนาวเหน็บอย่างยิ่งยวด ไม่รู้วันนี้จะคนเยอะหรือเปล่านะ ปกติขับรถผ่านคนเยอะมากเลยนะครับ วันนี้ไม่รู้จะเยอะหรือเปล่า เพราะว่าพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายแล้ว แต่เราตัดสินใจไปวันนี้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกนะครับ กลัวว่าพรุ่งนี้ฝนจะตกแล้วเราจะไม่มีโอกาสได้ไปดู ก็เลยต้องไปก่อน เพราะว่าอนาคตไม่แน่นอนนะครับทุกคน
King William Road รถ tram จะผ่านตรงนี้นะคะ tram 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 tram
มันตอน go อันนี้ใช่รถที่จอดไปงานหรือเปล่าเนี่ยฮะคุณแม่เขามาจอดรถไปเที่ยวโชว์กันหรือเปล่าโอ้ยอะไรเนี่ย คุณยายมาส่งหลานเรียนหนังสือ โรงเรียนนะครับไหนแอร์ส่องดูโรงเรียนฝรั่งหน่อยทุกคน อันนี้นี่ไม่ได้เลยถ้าเป็นรั้วที่ประเทศไทยนี่ไม่ได้เลยนะครับ กระโดดอย่างง่ายได้ เด็กไทยนี่ถ้าเป็นแข่งกีฬาโลกนี่คงได้แชมป์กระโดดรั้วนะครับทีมชาติ เริ่มได้ยินเสียงเพลงแล้วทุกคน เสียงเพลงสามชาติโจโจ้มาแต่ไกลแล้วแสดงว่าใกล้ถึงละเป็นสัญญาณที่ดีของเรา โอ้ยภาพสวย เออแต่ผมไม่สวย โอ้ยวิวสวยจัง อาจจะเป็นแยกหน้าก็ได้นะครับ ทุกคนแยกที่รถเลี้ยวเข้าไป
เริ่มมีสัญญาณเด็กๆหิ้วขนมกลับบ้าน
ใช่ เริ่มเห็นครอบครัวต่างๆหิ้วขนมมาละใกล้ถึงละใกล้ถึงละเป็นสัญญาณที่ดี นี่ดูน้องโอ้ยมียูนิคอร์นด้วย <laughs> ไปดูนะครับว่าจะมีปลาเป้าเหมือนงานบ้านเราหรือเปล่า จะมีโยนห่วงจะมีบ้านผีสิงไหมนะ แต่ชิงช้าสวรรค์นี่มีแน่นอนผมเห็นละเห็นไฟอะไรเหมือนงานบ้านเราเลยงานวัดไฟนีออนอ่ะยังไม่ถึงนะทุกคนยังไม่ใช่ซอยนี้เราคาดการผิด ตอนนี้ก็แดดก็เริ่มหมดไปแล้วนะครับ ใกล้ถึงแล้วทุกคนเห็นเด็กอีกแล้ว ใกล้ถึงแล้วทุกคนเนี่ยน่าจะใกล้ถึงของจริงซอยนี้แหละแน่นอนทุกคนชัวร์แล้วซอยนี้แหละได้ยินเสียงเพลงเหมือนมีคอนเสิร์ตอะไรในงานด้วยนะถึงแล้วทุกคนถึงแล้ว
สามารถ
โอ้ยเขาถือตุ๊กตาด้วยสงสัยไปปาโป่งได้กันมา <laughs> นู่นน่ะทุกคนเห็นไหมไกลๆนู่นน่ะ
มีกระจก
ว้าวมีสไลเดอร์มีชิงช้าสวรรค์เฮ้ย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 ได้อยู่ feel เหมือนบ้านเราอยู่เนี่ยมีสไลเดอร์ให้เด็กเล่นด้วยเห็นไหม
มีลูกชิ้นปิ้งกับปลาหมึกปิ้งป่ะปลาหมึก
<laughs> ขนมมันน่ะขนมอะไรอย่างถ้วยฟูขนม
อ๋อถังแตกเหรอ
ขนมถังแตก เราจะมาดูนะว่าด้านในมีขนมถังแตกไหมดูดิดูดิโอ้ยมีของเล่นหวาดเสียวเยอะแยะเลย ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นไหมทุกคนตื่นเต้นเหมือนผมไหม ถึงทางเข้าแล้วทุกคนเดี๋ยวข้ามถนนไปก่อนนี่เขามีคนแบบมาชูป้ายด้วยเร็วเร็วเร็วถึงแล้ว โว้
โอ้
ดูหมุนหมุนนั่นน่ะอู้ทุกคนเล่นไหมสูงจังเลย หมุนอยู่บนนู้นน่ะ
ว้ามีรถอะไรโชว์นี่
<laughs> มาตื่นเต้นรถอะไรเนี่ยแทรกเตอร์เนี่ยรถเก็บเกี่ยวเนี่ยคุณแม่ตื่นเต้น หุ่นยนต์ยักษ์หรือเปล่าเนี่ย Transformer เนี่ยเข้าแถวเร็วแม่เนาะเนี่ยต่อแถวซื้อ ticket ก่อน ticket ticket ทุกคนต่อแถวก่อนนะครับทุกคนแม่บอกให้ดูแต่ข้างนอกยอมไหมฮะ แม่บอกว่าไม่ต้องเสียตังค์เข้าไป
25 ดอลแน่
ไม่ได้นะทุกคนนะเราต้องเข้าไปด้านในใช่ไหมกดไลค์เร็ว กดไลค์แม่จะได้จ่ายให้ผมนี่ทุกคนกดไลค์ทุกคนพยักหน้าใช่ไหมพาไปดีมากทุกคนสาวด้านหน้าน่ารักนะทุกคนเนี่ยผมยาวเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม
500
ให้ดูสาวบ้างพวกผู้ชายที่ติดตามผมจะได้ดูสาวคนนี้ก็สวยนะแต่ว่าแก่แล้วครับลองไปดูเราดูสาวด้านในเห็นไหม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  เห็นไหม เลยสเจ็ตก่อนแม่ <laughs> 27.5 ดอลนะทุกคน
มีไหม
ไม่มีผมไม่มีสักบาทไม่มีติดตัว
เราจะทัน
มีม้าหมุนด้วย
ไปเราไม่ซื้อไม่เข้าละ
ซื้อ
แพงว่ะ
มันปีละครั้งก็ต้องเข้าไปดูก่อนดูสาวต่อทุกคนเนี่ยสาว ได้ ticket แล้วทุกคนขอบคุณแรงเชียร์ที่ทำให้แม่ผมซื้อ ticket ให้ดูสิ
ฝืนใจนะเนี่ย
เอาสู่ทางเข้านะครับ เสือ ชิดชิดชิด
That's fine.
โอเค
Tickets to people there.
โอเคว้าวทุกคนเห็นไหมคนเยอะมากเลยโอ้มีลูกบอลด้วย <laughs>
เข้ามาก็ได้แถม
Thank you เข้ามาแล้วทุกคนเย้ดูเครื่องเล่นต่างๆสุดไหมสุดกว่าบ้านเราไหมดูดิหมุนอยู่บนฟ้านู่นเลยอ่ะโอ้โห อันนี้แกว่งมาแล้วแกว่งมาแล้วเว้ยอ้าวเขาหยุดละเดินดูกันทุกคนว่ามีอะไรบ้างทุกคนแม่จะเล่นนะผมไม่ไหวอะผมกลัว ดูนี้ดิโห โคตรสูงเลย คนเยอะมากทุกคนนี่ไงบ้านผีสิงบ้านผีสิงทุกคนบ้านผีสิง ว้าว โอ้โหโคตรสูงเลยโอ้ โห ตายตายตายผมไม่กล้าเล่น แม่อยากเล่น โอ้ โคตรสูง โอ้โห ตาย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 ตอนนี้ก็กำลังขึ้นแล้วทุกคนขึ้นไปแล้วไปแล้ว โอ้โอ้วินเร็วแล้วเร็วแล้วเร็วแล้วแถวเล่นยาวมากเลยทุกคนเนี่ยบ้านผีสิงนั่งรถชมบ้านผีสิงฝรั่ง โคตรอลังการเลย อันนี้ทำอะไรยิงน้องหมี
Almost pick up the stack, guys, almost. And the last minute races chases. Last chance, last call, $6.
คืออะไรก็ไม่รู้ทุกคนเราจะมารอดูกันนะว่าเขาจะทำอะไรกัน
2, 1. And we're off.
อ๋อยิงอันนั้นนะใครสูงสุด
They go.
อ๋อนู่นไงอันนั้นคือคนชนะทุกคนคนชนะอยู่ตรงนู้นก็คือคนที่ชนะได้ของคนเดียวเหรอ
We accept cash and coupons, $6.
เขาน่าจะคุ้มนะ <laughs> ตัวละกี่บาทก็ไม่รู้
6 บาท
$6ต่อเกมนะครับ เฮ้ยทุกคนผมเห็นเกมโยนห่วงด้วย มีเกมโยนห่วงตรงนี้ด้วยทุกคนมีโยนห่วงเหมือนบ้านเราเลยดูนี่ <laughs> มีเกมโยนห่วงเหมือนบ้านเราเลยอันนี้ก็เป็นลอดลวดเหมือนเกมวิทยาศาสตร์เลย เนี่ยถ้ารอดได้ไม่มีไฟขึ้นก็แปลว่าได้ของเนี่ย โอ้โห ดูมันเหวี่ยง Escape Room เอ้ยอันนี้น่าเล่นเหมือนแบบต้องออกจากห้องนี้ให้ได้เยอะมากเลยทุกคนของเยอะมากโคตรเยอะเลย แต่แบบแถวยาวมากนะของเล่นแต่ละชิ้นอะแถวโคตรยาวเลยคือแบบถ้ารอก็ต้องทั้งคืนอะกว่าจะได้เล่นนี่รถไฟเหาะ โว้ เฮ้ยมีรถบัมด้วยทุกคน รถบัมนี่ไงปลาโป่งทุกคนเราเจอปลาโป่งเฮ้ย มีปลาโป่งเหมือนบ้านเราเลยทุกคน
You've gone past me how many times? You still haven't won anything.
แต่ลูกโป่งใหญ่กว่าบ้านเรา
Come on, guys, don't just stand there.
บ้านผีสิงอีกแล้ว บ้านผีสิงสามมิติด้วยทุกคนคุณแม่จะสนใจของเล่นหวาดเสียวนะครับ อยากเล่นเหรอ โอ้ยทุกคนบ้านผีสิงสามมิติต้องใส่แว่นด้วยนะเวลาเข้าไป เดินชมกันต่อทุกคนเราจะไม่แวะที่ไหน เราจะพามาดูรอบๆเอาให้คุ้ม25 ดอลก็คือจ่ายเงินเข้ามาแล้วแต่เราก็ยังต้องจ่ายเงินเล่นเครื่องเล่นต่างๆอยู่นะครับอันนี้ก็จะเป็นโซนอาหารขนมโอ้ <laughs> แม่อยากเล่นโอ้ เยอะ ลุงก็เอาลูกโป่งมาผ่านกล้องยิงปืนน้ำปลาโป่งยิงเป้า
โอ้ยเฮอริเคน
โอ้
มีกรงขังไม่ให้หล่นด้วย
โซนนี้ก็จะเป็นอาหารอันนี้ก็ยิงเป้ายิงจิงโจ้เนี่ยไปชูดบาสด้วยอยากเล่นอยากเล่นอ่ะ โอ้นี่ทุบค้อน
Oh, let's go one more.
<laughs> ทุบค้อน
Oh, I tell you, we say you got 100 anyway, bro.
<laughs>
All right, have yourself a little prize out there, mate. Good on you. Oh, let me get. Thank you very much, guys. Have a great day. Right, 94, mate. Come up. Oh, 121. Any prize out of that box there, bro?
แข่งดึงข้อเหรอหรือว่าอะไร อ๋อแบบใครอยู่ได้นานที่สุด เหมือนอยู่ให้นานที่สุดนะทุกคนกี่นาทีไม่รู้2 นาทีมั้งคนนี้เขาลงมาแล้วเขาอยู่ไม่ถึง หน้า2 นาที อันนี้เล่นอะไรเนี่ยอยู่ในลูกบอลบนน้ำ ให้เด็กๆเล่นเดินมาครบแล้วตอนนี้ก็เป็นโซนอาหารถ้าเล่นเครื่องเล่นเหนื่อยก็มาพักเติมพลังกันได้ นี่ก็เป็นโซนจัดแสดงนะครับอะไรไม่รู้มาจัดกันเต็มเลย มีงูด้วย
Ladies and gentlemen, give it up for him.
มาแล้ว
It is those Tap Guys.
มาพอดี
But to make the same mistakes I made. She's a real nice girl and she's always there for you. But a nice girl wouldn't tell you what you should do.
เดินครบแล้วนะทุกคน แม่เขารีบกลับ แม่เขามีภารกิจต้องไปทำต่อนะครับผมสรุปว่าก็ไม่ได้เล่นอะไรนะครับ ก็พามาเดินเที่ยวชม ให้รู้เฉยๆว่ามีอะไรบ้างมาดูบรรยากาศเพราะว่าเล่นก็ต้องเสียเงินนะแม่ไม่ยอมเสียให้ผมจะชูตบาสแม่ก็ไม่ให้ชูตนะครับแต่ก็ดูที่เขาชูตก็ดูเหมือนจะยากอยู่นะเหมือนแบบมันไม่ใช่บาสปกติไม่ใช่ห่วงบาสปกติด้วยวันหลังถ้ามาลองเล่น <laughs> ก็ตอนนี้เราก็เดินออกกันละดูบรรยากาศผู้คน เอาแล้วครับทุกคนก็จบไปแล้วนะกับ Adelaide Show นะครับวันนี้ก็เป็นไงทุกคนสนุกกันไหมถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้เล่นอะไรเลยนะครับเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลานะครับวันนี้ก็ไปแบบโฉบๆนะไปดูเฉยๆว่าบ้านเขามีอะไรนะครับว่าประเทศออสเตรเลียเขามีงานอะไรยังไงนะครับมีเครื่องเล่นอะไรมีขนมอะไรก็คล้ายๆบ้านเรานะแต่คนเยอะแล้วก็ของเล่นหลากหลายกว่าแต่ก็ซ้ำๆนะก็มีปาลูกโป่งอะไรเหมือนเดิมเดินวนๆอยู่ก็แค่เปลี่ยนร้านเฉยๆเปลี่ยนธีมเปลี่ยนอะไรบ้านผีสิงเขาก็ advance กว่าเรานะแบบลงทุนกว่าเราอ่ะก็ยังไงถ้าชอบคลิปของผมนะครับก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย บาย AdelaideShow